ตอนนี้ปอร์เช่อยู่ที่ไหน
ที่สถานีบ้านเกาะ
มาอีกแล้วเหรอ
สถานีบ้านเกาะครับ อันนี้มันเป็นแสงสลาสู วิวสวยมากเลยครับตรงเนี้ย ไม่เห็นบ้านกระโดนเลยครับ
โอ้โห มันจะมองไปได้ยังไงลูก มันตั้งหลายกิโล
มาแล้วเห็นไฟไหมครับ ไม่เห็นเลย มันมีแต่ควันอยู่นั่นแหละ
รถไฟจะมาแล้ว
อือหือรถทำงานของสวยจังเลยตู้สวย
ตื่นเต้นไหมครับปอร์เช่
ตื่นเต้น
แลมโบอ่ะ
อยากดูรถไฟ
คาเวียร์แล้วครับ เจ๊กหล่ออะไรเหรอ
ไฟก็จะมาแล้ว
อ้าว ทำไมรถไฟแบบนี้ อ้าว
รถไฟมีแต่หัว
<laughs> รถไฟหลอกกัน เออ
ปอเช่งงไหม งงหันไปทางหน้า งงมากเลย
มาแล้วเมื่อกี้ไม่จอดด้วยมีแต่หัว เดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวก็มาอีกเดี๋ยวมาอีก เดี๋ยวมาอีกเอาไม่เอาหัวเนาะเอาทั้งขบวนเลยเนาะ
อ่าเดียเป็นไงครับ รู้สึกยังไงลูก
รถไฟมีแต่หัวเนาะลูกเนาะไม่เอาเนาะ
รู้สึกยังไงครับรถไฟแบบเมื่อกี้ชอบไหม
ไม่ชอบเลยครับไม่จอดให้ดูเลยครับ มาไวไปไวครับ
รู้สึกไม่โอเคเนาะลูกเนาะ